สวัสดีค่ะ พิมพ์สิริสุทธิวิวัฒน์นะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะพูดถึงการทำการตลาดผ่าน Social Media ค่ะ หลายๆครั้งดิฉันก็เคยพูดไปแล้วนะคะ หลายๆบทความเกี่ยวกับการทำการตลาดผ่าน Social Media ค่ะ แต่อันนี้คือ System to Success ค่ะ เป็น key หลัก เป็นแกนหลักที่เราต้องรู้นะคะ ก่อนเราจะทำการตลาดผ่าน Social Media ค่ะ ซึ่งบทเรียนนี้นะคะดิฉันได้มาจาก Katie Felling ค่ะ เป็นนักการตลาดระดับโลกเลยค่ะ คนนี้นะคะ สุดยอดมากๆเลย สามารถสร้าง list รายชื่อนะคะ เข้ามาสู่ระบบของเขานะคะ ได้ทุกวันวันละ ยี่สิบถึงร้อย รายชื่อค่ะ เยี่ยมใช่ไหมคะ วันนี้เราลองมาเรียนรู้กันบ้างค่ะ ว่าระบบของเขาเนี่ยเขาทำงานยังไงค่ะ ลองมาดูระบบระบบนี้นะคะ ก่อนอื่นค่ะ คุณต้องรู้ค่ะว่าสิ่งที่คุณต้องโฟกัสในการทำ MLM Online มีอยู่สองอย่างค่ะ อย่างแรกค่ะก็คือคุณต้องโปรโมตตัวคุณค่ะ ทำให้คุณเป็นที่รู้จักในสังคมออนไลน์ คือการ brand yourself ค่ะ การโปรโมตตัวคุณให้เป็นที่รู้จักค่ะ ทำให้ผู้คนรู้ว่าตัวคุณเนี่ยเป็น expert ค่ะ เป็นคนที่จะช่วยแก้ปัญหาหรือเป็นคนที่จะเป็นโค้ชให้ให้ผู้คนประสบความสำเร็จในธุรกิจ MLM ได้ค่ะ การโปรโมตตัวคุณเนี่ยนะคะ เป็นการทำการตลาดแบบยั่งยืนค่ะ ที่ฉันบอกว่ายั่งยืนนั่นเป็นเพราะว่าถ้าวันนี้คุณโปรโมทบริษัทโปรโมทสินค้า ซึ่งก็ไม่แน่ว่าพรุ่งนี้บริษัทสินค้า คุณจะยังอยู่ในในตลาดนี้ไหมนะคะ แต่ชื่อของคุณค่ะ ตัวของคุณค่ะ จะเป็นที่รู้จักในสังคมออนไลน์อยู่ในอินเทอร์เน็ตนี้ไปตลอดค่ะ ฉะนั้นการโปรโมตตัวคุณมันจึงยั่งยืนกว่าค่ะ และเมื่อคุณโปรโมตตัวคุณแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะขายอะไร ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไร คนก็สนใจค่ะ คนก็อยากมาทำธุรกิจกับคุณ คนก็อยากซื้อสินค้าจากคุณค่ะ แต่นักการตลาดใหม่ๆค่ะ ที่เข้ามาทำการตลาดผ่าน Social Media มักจะกระโดดเข้ามาใน Social Media แล้วก็ขายสินค้าขายบริษัทค่ะ ซึ่งมันเป็นการข้ามขั้นตอนที่สำคัญไปค่ะ อย่างที่สองก็คือต้องเพิ่มกลุ่ม หรือสร้างเครือข่ายตัวคุณในสังคมออนไลน์ให้เพิ่มขึ้นค่ะ เพิ่มจำนวนอีเมล list ของคุณค่ะ ให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องโฟกัสให้คุณอยากประสบความสำเร็จในการทำ MLM Online ผ่าน Social Media ค่ะ แล้วคุณก็จะต้องมีบล็อกของคุณค่ะ บล็อกหรือเว็บไซต์เนี่ยค่ะ เรียกว่าเป็นศูนย์กลางค่ะ ให้ผู้คนในโลกออนไลน์เนี่ยได้เข้ามาทำความรู้จักกับคุณค่ะ ได้มาเห็นบทความค่ะ ที่คุณจะส่งสิ่งดีๆไปถึงเขาค่ะ ได้มารู้จักตัวตนแท้จริงของคุณว่าเป็นยังไงค่ะ บวก type ค่ะ type ตัวนี้คือแปลเป็นไทยว่าเผ่านะคะ ซึ่งก็คือว่าคุณเหมือนกับเป็นหัวหน้าเผ่าเผ่าหนึ่งค่ะ ซึ่งคนในเผ่าเนี่ยค่ะ ก็จะมีแนวคิดเหมือนกับคุณค่ะ แล้วก็มีเป้าหมายเหมือนกับคุณค่ะ แล้วก็มีการดำรงชีวิตทุกอย่างเหมือนเหมือนกับคุณค่ะ ซึ่งบล็อกของคุณเนี่ยค่ะ เป็นบล็อกที่เขียนเกี่ยวกับการ แก้ปัญหาหรือว่าการทำให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจ MLM ใช่ไหมคะ ส่วน Tribe ของคุณค่ะ เผ่าของคุณก็จะเป็นกลุ่มคนค่ะ ที่คิดเหมือนเหมือนกับคุณ ชอบเหมือนเหมือนกับคุณค่ะ นะคะ แล้วคนกลุ่มนี้ค่ะ ก็พร้อมค่ะจะทำตามคุณค่ะ และพร้อมที่จะโปรโมทบล็อก โปรโมทคอนเทนต์ โปรโมทบทความของคุณกระจายออกไปถึงผู้คนใน Social Media ให้มากยิ่งกว่าเดิมค่ะ แปลว่าบล็อกนะคะ บวกกับ Tribe นะคะ จะทำให้บทความของคุณแพร่กระจายไปมากกว่าเดิมค่ะ เผ่าของคุณเนี่ยพร้อมที่จะกระจาย พร้อมที่จะทำการตลาดแทนคุณค่ะ ฉะนั้นถ้ามีบล็อกมีหรือมีเว็บไซต์บวกกับ Tribe เนี่ยนะคะ ก็จะสร้างผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ค่ะ มีเครือข่ายบวกคุณค่าในตัวคุณค่ะ เท่ากับความสำเร็จและรายได้ที่จะตามมาค่ะ ลองมาดูแผนผังตรงนี้นะคะ เพื่อที่ให้คุณเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างแรกค่ะ ตรงนี้นะคะ คือคุณค่าค่ะ และการทำในสิ่งที่คุณรักค่ะ คุณค่าและการทำในสิ่งที่คุณรักก็คือการเขียนบทความ เขียนสิ่งดีๆ ที่คุณจะมอบให้กับผู้มุ่งหวังของคุณค่ะ คุณอาจจะเขียนเรื่องที่คุณได้เรียนรู้มา เช่น คุณได้ไปเรียนรู้การทำการตลาดผ่าน Social Media ผ่าน Facebook ผ่าน Twitter หรือว่าคุณเรียนเกี่ยวกับเรื่อง พี พี ซี หรือคุณได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการสปอนเซอร์ผู้มุ่งหวังโดยใช้อินเทอร์เน็ต โดยที่ไม่ต้องชวนใครเลย คุณก็หัดเขียนขึ้นมาเป็นบทความค่ะ พอคุณเริ่มเขียนขึ้นมาเป็นบทความหรือคุณจะทำเป็นวิดีโอก็ได้ค่ะ เป็น PowerPoint Presentation อะไรก็แล้วแต่ค่ะ เพื่อให้คุณค่ากับผู้มุ่งหวังผ่านบล็อกหรือเว็บไซต์ของคุณค่ะ หลังจากนั้นคุณก็ทำการตลาดผ่าน Social Media ค่ะ คุณมาดูภาพนี้ค่ะ เพื่อให้คุณเข้าใจมากขึ้นค่ะ ตรงกลางนี้คือหัวใจหลักค่ะ ก็คือคุณค่าค่ะ คือบทความ คือสิ่งดีที่คุณจะมอบให้ผู้มุ่งหวังค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นคอนเทนต์ต่างๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ เป็นการเขียนบทความ เป็น PowerPoint อะไรต่างๆนะคะ ผ่านบล็อกของคุณค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คุณก็แพร่กระจายมันไปผ่าน Twitter ค่ะ ผ่าน Facebook ค่ะ ผ่าน YouTube ค่ะ แล้วก็ผ่าน Social Media ต่างๆค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ในประเทศไทยใช้ Facebook มากที่สุดเลยค่ะ มีคนเป็นหลายล้านค่ะ ที่กำลังจะเห็นข้อมูลอันสุดยอดของคุณค่ะ และเมื่อคุณส่งข้อมูลผ่านไป สมมติคุณส่งผ่านไป Twitter ค่ะ ที่ Twitter คนที่จะสนใจข้อมูลของคุณก็คือคนที่อยากประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายค่ะ นั่นเป็นกลุ่มเป้าหมายแท้จริงของคุณถูกไหมคะ เขาอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายค่ะ เขาอาจจะสปอนเซอร์ใครไม่ได้เลยค่ะ เขาอาจจะชวนใครไม่ได้เลย นั่นก็หมายถึงเขาแทบไม่มีรายได้ในธุรกิจเลยค่ะ นั่นก็คือเขากำลังล้มเหลวในธุรกิจค่ะ คุณค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะไปช่วยเหลือเขาค่ะ คุณส่งข้อความไปถึง ผู้คนใน Twitter ค่ะ แล้วคนในนี้ค่ะ เขาก็จะเป็นกลุ่มคนที่กลับมาเป็นผู้ชมกับบล็อกคุณ กลับมาเป็น traffic ให้กับบล็อกคุณค่ะ ทั้งใน Facebook ก็เหมือนกัน ใน YouTube ก็เหมือนกันค่ะ ทุกวันนี้ค่ะ มีคนจาก Twitter จาก YouTube จาก Facebook เข้ามาดูที่บล็อกของดิฉันนะคะ วันหนึ่งเยอะมากๆนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ กลไกมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ และอีกอย่างนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้ค่ะ ก็จะเริ่มชอบคุณ เชื่อคุณ แล้วก็ศรัทธาในตัวคุณค่ะ เขาก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่จะแชร์สิ่งดีๆ ที่คุณมีให้นะคะ ออกไปให้มากยิ่งกว่าเดิมค่ะ นี่เป็นกลไกทางการตลาดผ่าน Social Media ค่ะ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นการทำการตลาดแบบยั่งยืนค่ะ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่ายุคนี้ไม่มีอะไรที่จะฮอตฮิตในอินเทอร์เน็ตเท่ากับ Social Media อีกแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นค่ะคุณต้องจับกระแสนี้ไว้เลยนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากประสบความสำเร็จในการทำการตลาด MLM Online ค่ะ วันนี้นะคะหวังว่าคุณคงเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นค่ะ ในบทความต่อๆไปค่ะ ดิฉันจะขยายความค่ะ ให้คุณได้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ให้คุณได้เห็นว่าการตลาดผ่าน Social Media MLM เนี่ยมันมีศักยภาพยังไงบ้างค่ะ อย่าลืมที่จะติดตามบทความต่อๆไปนะคะ และถ้าวันนี้มีความคิดเห็นอะไรหรือว่าอยากเรียนรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษค่ะ ก็ให้แสดงความคิดเห็นไว้ที่กรอบด้านล่างค่ะ ดิฉันอยากรับฟังความคิดเห็นของคุณค่ะ แล้วก็ถ้าคุณอยากเรียนรู้บทความใหม่ๆค่ะ หรือว่าอยากเรียนรู้เทคนิควิธีการนะคะ ที่ดิฉันจะสอนให้แบบโดยตรง ที่จะทำให้คุณสามารถสปอนเซอร์คนได้โดยที่ไม่ต้องเอ่ยปากชวนใครค่ะ สามารถกรอกข้อมูลไว้ที่กรอบด้านขวามือค่ะ มีชื่อและอีเมลค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้มีความสุขกับการอ่านบทความค่ะ แล้วถ้าเกิดคุณคิดว่าบทความนี้นะคะ เป็นประโยชน์กับคนอื่นค่ะ คุณสามารถแชร์มันผ่าน Twitter และ Facebook ได้ค่ะ ดีใจนะคะที่ได้พบคุณวันนี้ค่ะ ไว้พบกันโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ